จินจินวันนี้มาส่งจินจินที่สนามบินนะคะ มาแต่เช้าเลยออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า ง่วงนอนไหมคะ ง่วงไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะอ๋อ กระเป๋าสองใบนะคะ <laughs> เป็นเด็กดีนะคะ อย่าให้มามีเหนื่อยนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้น
มีคนไหมคะ มีคนไหมเนี่ย ไม่มีคนเลย มีนิดเดียว ซาลาเปาเออ มันเป็นเก้าอี้อ่ะ <laughs> เอาถ่ายรูป ถ่ายรูป อะไรนะคะ อะไรนะคะ
แม่ไม่เคยเจอสนามบินหนู
อ๋อ สนามบินอะไร ไปสิ เวลากลับไทยไม่เปรี้ยวก็มาที่นี่อะค่ะ โห คนเช็คอินเยอะมากเลยค่ะ คนรอเช็คอินเยอะมาก นี่เราว่าเรามาเช้าแล้วเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เออจินจินจะไปแล้วหอมหน่อยอืมอืม เดี๋ยวแม่เปรี้ยวกลับกับจินจินเลยเนาะ โอเคไหม <laughs> เรามาดูน้ำหนักกระเป๋าสองใบกันนะคะ ขากลับ
是要付超重费的哦。
กระเป๋าใบนี้เกินนะคะ ต้องแบ่งไปใส่อันนี้ให้เป็นยี่สิบสามกิโลเท่านั้นนะคะ นับรวมกันไม่ได้ นับรวมกันไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวเขาเช็คอิน นี่สำหรับเช็คอิน โอ้ยน่ารักจังเลย bye bye
Thank you for everything อ๋อ
Welcome.
คิดถึง นะคะ
Tell tell mama papa.
Okay. See you
bye
Thank you.
next time.
bye จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เออเดี๋ยวหาไม่ได้เจอเจอกันเนาะเออ
Goodbye. จินจิน bye bye.
bye bye
I have
เดี๋ยวเราจะไปนอสกายทาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู อ๋อ ที่นี่มี Starbucks นะคะ โอ้ ตกแต่งน่ารัก อ๋อ นี่เหรอ มี food court food court there outside.
When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly.
Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started. Yeah, don't you stop.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู South Side กันนะคะ ฝั่งตะวันตกกันค่ะ จุดชมวิว <laughs> จุดชม airplane ว้าว
อ่าว่างค่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่คือฝั่งตะวันตกคือ South Side นะคะ สวยมาก ฝั่งเมื่อกี้นี่น่ารักนะคะ แต่ฝั่งนี้คือสวย นี่แบบนี้
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Yeah, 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 yeah.